มาค่ะมาพ่อแม่พี่น้องมาแซ่บมานัวนำกันอีกแล้วค่ะ พาพ่อแม่พี่น้องมากินแบบเก่าๆเดิมๆหันซ้ายหันขวากะตำตำย่ำย่ำคือเก่าค่ะ ไม่ได้เผลอแปลกใหม่พ่อแม่พี่น้อง <laughs> หันซ้ายหันขวากะตำตำย่ำย่ำคือเก่าอีแล้วค่ะ มาเด้อมาเด้อบาดนี้ อันนี้ตำมึกสายคือเก่าค่ะ พาโลอันเฮ็ดเสนำค่ะเฮ็ดนางฟ้า คือเว้าก็หันซ้ายหันขวาก็ตำตำย่ำย่ำคือเก่า อืม แซ่บหลายพ่อแม่พี่น้อง มาเด้อมาเด้อ อันนี้มึกสายยักษ์ค่ะ มื้อก่อนกินมึกสายน้อย มื้อนี้กินมึกสายยักษ์ค่ะ อืม แซ่บไปหลาย เห็ดนางรมค่ะ อืม จักนางฟ้านางลมพ่อพี่น้องเห็ดนางเห็ดนางฟ้า จักนางฟ้านางลมค่ะ โอ้คักคักพ่อแม่พี่น้อง คักคักค่ะ ตำมึกสายค่ะ มึกสายใหญ่นวดมึกสายใหญ่ อืม แซ่บอีแล้วไม่ใช่หวาวค่ะ มาเด้อมาเด้อพ่อแม่พี่น้อง ผักเหมยมาแซ่บมานัวนำกันค่ะ ชีวิตผ่านไปแต่ละมื้อแต่ละมื้อ ทำงานเมื่อยเมื่อยพ่อแม่พี่น้อง แต่ก็มีความสุขหลายๆค่ะ เห็ดนางรมพ่อแม่พี่น้อง อุ้ย จักระเบ้าไปเลยค่ะมื้อนี้ไม่ได้ไประเบ้าแล้ว <laughs> มื้อนี้กินอย่างเดียว แซ่บหลายๆค่ะ สำหรับคน มักนี่แซ่บหลายๆค่ะ อันนี้ไม่แม่นกับข้าวพ่อแม่พี่น้อง มีแม่นกับข้าวแต่กินแทนข้าวค่ะ <laughs> ไม่ใช่กับข้าวนะคะ แต่ก็กินแทนข้าวนะ งงบ่พ่อแม่พี่น้องมีแม่นกับข้าวแต่ก็กินแทนข้าว คือว่าไม่ได้กินกับข้าวนะคะ คือไม่ได้กินกับข้าวนะคะ ก็เลยว่าพาก็เลยว่าว่ามีแม่นกับข้าว งงไหมคะงงไหมเว้าไปก็งงเลย <laughs> คือกิน กินแต่ได้นี้นะคะ กินไปแล้วมันก็อิ่มไปเลยค่ะ ไม่ได้กินข้าวอีกค่ะ แซ่บไปหลายพ่อแม่พี่น้อง เป็นไงล่ะ กินแต่ของเผ็ดๆ โอ้ย เผ็ดลมออกหูเลยพ่อแม่พี่น้อง เผ็ดแห้งมันก็กินน้ำก่อน อุ๊บล่ะอุ้ยยุยยุย อืม โอ้ยยุยยุย น้ำอัดลม มันล้มเมื่อกี้นี่ มันลืมพอแม่พี่น้องได้เปิดเปิดเลยมันก็เลยไหลออกมาหมดเลย อืม มามามาซอยกินนะพ่อแม่พี่น้อง อันก้อนละเอียดนะเยอะนั้นหิวนั้นพ่อแม่พี่น้องก็พ่อไปหิวยังวะ เขามักกินแต่เผ็ดเผ็ดแซ่บๆนะคะ มัดเอ็ดแล้วละกันนั่นนี่แหละค่ะ คู่เถอะ มันมีสมเยอะพ่อแม่พี่น้อง สงสัยโอ้ สะอึก สงสัยเป็นพ่อเมยหลาย โอ้ ทำงานเมื่อยเมื่อยแต่ก็มีความสุขหลายๆพ่อแม่พี่น้อง อ๋อผ้าละเว้าพ่อแม่พี่น้อง ผ้าได้ยิน หลายๆสองที่เออ ที่เพิ่นเว้าเกี่ยวกับคนทำงานกับคนไม่ทำงานคนทำงานกับเป็นแม่บ้านน่ะ อย่าเอามาคอมแพร์กันพ่อแม่พี่น้องเพราะว่า สำหรับผ้าแล้ว แต่ละหน้าที่มันสำคัญหมดค่ะ อย่าเอาอัน อันนี้ผ้าไม่ได้เอ่ยถึงเพื่อนหรอกค่ะแต่ผ้าละบอกว่าอย่าเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับผู้นั้นผู้นี้ คือแต่ละคนน่ะความจำเป็นเพิ่นไม่คือกัน ผ้าได้ยินกับหูผ้ามาโดยตรงเลยสมัยแต่ก่อนผ้าก็ไม่ได้ทำงาน เพิ่นว่าว่าคือมีทำงาน มัน คือเขาไม่ได้จำเป็นต้องทำงานเขามีลูกเขาต้องดูแลลูกคือแต่ละคนบางคนทำไมต้องดูแลจ้างเขาเลี้ยงคือเราไม่จ้างเขาเลี้ยงไง คือสำหรับผ้าแล้ว มันแล้วแต่ครอบครัวว่ะพี่น้อง อันนี้อันคุยเรื่องปัญหาครอบครัวเนาะเนาะ มันแล้วแต่ครอบครัวเลยมันมีเกี่ยวว่าคุณ ไม่ใช่ว่าคุณทำแบบนี้แล้วมันเป็นสิ่งที่ดีเป็นสิ่งที่เลิศเลอประเสริฐศรีมันมีแม้นพ่อแม่พี่น้อง แต่ละครอบครัวมีคือกันไลฟ์สไตล์ของแต่ละคนมีคือกันค่ะ แต่ละหน้าที่ถึงแม้เขาจะเป็นเพียงแค่แม่บ้านไม่ได้ไม่ได้สร้างเงินไม่ได้สร้างรายได้แต่ความสำคัญแต่ละหน้าที่สำคัญคือกันเมื่อพ่อแม่พี่น้อง เอาในนี้ก็แล้วกันล่ะ กินต่อพ่อแม่พี่น้องโอ้ค่อยไปคืออิ่มบัดนี้นะ ตายแต่ซื้อ <laughs> ขอดื่มก่อนค่ะอิ่มแล้วบัดนี้นะ โอ้ย เอิมพ่อแม่พี่น้อง เลอ ก็เยอะบอกว่าถึงแม้เราเป็นเพียงแค่แม่บ้านแต่ซื้อ แต่ก็มีความสำคัญของตัวมันเองพ่อแม่พี่น้อง มีได้มีแม้นว่าคุณทำงานแล้วโอ้มันสำคัญมันมีแม้น แต่ละหน้าที่สำคัญหมดเลยค่ะ ไม่ว่าคุณจะเป็นคนทำงานหรือเป็นเพียงแค่แม่บ้าน แต่ละแต่ละหน้าที่สำคัญเหมือนกันหมด อย่ามาอันเปรียบเทียบผู้นั้นผู้นี้ แต่ละครอบครัวมีคือกันพ่อแม่พี่น้องพาละบ่ แต่ที่พาพูดนี้ ในฐานะพาก็เป็นคนทำงานนะ แต่คือพาเขาเจอนะคะ แต่ละครอบครัวไม่คือกัน ความจำเป็นของแต่ละคนไม่คือกัน คือในสมัยตะกี้กับมีเว้าผ่านหูคือมีทำงาน เอ้า คือแต่ละครอบครัวมีคือกันนะคะพ่อแม่พี่น้องเขาไม่ได้จำเป็นต้องคือผู้อื่น แล้วก็ผู้อื่นไม่ได้จำเป็นต้องคือผู้เฮา อันนี้ไม่ได้ไม่ต้องไม่ต้องการดราม่าเด้ <laughs> เว้าเว้าเว้าเออฟังแต่ซื้อค่ะว่าไม่ใช่ว่าคุณเป็นแบบนี้แล้วคนอื่นต้องเป็นเหมือนคุณนะคะ อันนี้ก็ได้ยินหลายๆท่านเว้ามาก็เลยเอามาสอยแน่จักหน่อย <laughs> สอยสอยสอย <laughs> เอามาสอยแน่จักหน่อย คือแต่ละหน้าที่แต่ละอะไรทำงานหรือไม่ทำงานมันสำคัญคือกันหมดเลยพ่อแม่พี่น้อง ทุกสำหรับพาแล้วทุกหน้าที่คือความมันสำคัญหมดเลย มันแล้วแต่ครอบครัวพ่อแม่พี่น้อง แล้วแต่ละครอบครัวจะมาเปรียบเทียบกันไม่ได้เลย เขาคือเขาเราคือเรา บอกเท่านี้ล่ะ ประมาณนี้พ่อแม่พี่น้อง คือว่าบางเธอพาได้ยินนี่ ทำไมคนอื่นต้องเหมือนคุณ แล้วทำไมคุณต้องเหมือนคนอื่น คือแต่ละคนไม่ไม่เหมือนกันอยู่แล้วนะคะ อย่าบอกตัวนี้ล่ะ โอเคพ่อแม่พี่น้องพากินต่อไม่ได้แล้วก็ <laughs> อิ่มอิ่มอิ่มอีแล้วจักเป็นเพิ่นยังวะโอ้ยสงสัยมื้อหลายพ่อแม่พี่น้อง โอเคพ่อแม่พี่น้องขอบคุณหลาย ทั้งเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ทั้งขาเก่าขาจรที่แวะเวียนมาเยี่ยมมายามค่ะ ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดกระดิ่งนะเด้อค่ะเด้อ ฝากกดติดตาม แล้วจังได้มาเจอกันดูๆพ่อแม่พี่น้องจะได้ไม่กินแซ่บกินนัวนำกัน แล้วเจอกันคลิปหน้าคลิปใหม่พ่อแม่พี่น้อง อยู่ดีมีแห้งค่ะ สวัสดีค่ะ